นี้ แม่ไม่ใช่คนโง่ ผมพูดแค่นั้นเราแม่ไม่ใช่คนโง่ แม่ฉลาดจะตาย นะ ฉลาดกว่าผมอีก นะ ผมพูดแค่นั้นแหละนะครับแต่ผมบอกว่าอะไรว่า อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ต้องคิดถึงลูกเป็นหลัก ต้องคิดถึงว่าลูกเราตายเพราะอะไร นะอย่างอื่นเดี๋ยวมันจะมาตามมาเองถ้าเราไปมุ่งแต่ว่า จะได้รับเงินเยียวยาไหม อ่าอย่างเงี้ยมันก็ไม่เกิดเรื่องของความยุติธรรม
อืม
มันก็ไม่ต้องค้นหาความจริง นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกเลยว่า ให้ขอให้คิดถึงลูก ว่าลูกคนเนี้ยนะ ถูกฆาตกรรมเนี่ย ด้วยความ รู้สึกของเราเนี่ยคือ มันเป็นคดีที่ไม่ใช่เกิดจาก การตายผิดอ่ามันก็เรียกอะไรตายผิดธรรมชาติมันไม่ใช่เกิดจาก ตกน้ำตายอ่ะมันเกิดจากการถูกทำร้ายอ่ะนะครับแล้วก็ถูก ถูกทำอะไรที่ทำให้เกิด จนเสียชีวิตอ่ะนะครับแค่นั้นเอง
ครับส่วนตัววันนี้คุณมงคลกิจหรือว่าคุณแม่ได้มีการติดต่อทางทางทาง
มีพี่เต้ติดต่อมาว่า
โทรมาหา
จะขอไม่ให้ส่งไลน์มาว่าจะขอใช้สำนวนคดี
ครับ
ผมบอกว่ามันไม่ได้หรอกเพราะว่าสำนวนคดีนี้มันมันต้องไปไต่วันที่ยี่สิบกรกฎาคมในการถอนทนายซึ่งวันนั้นศาลจะต้องถามอยู่แล้วว่าคุณจะเอายังไงถูกไหมครับเราก็ยืนยันว่าเราจะเป็นเจ้าของสำนวน
ครับ อืม
นะดังนั้นเนี่ยถ้าเขายืนยันจะถอนถ้าเกิดศาลอนุญาตให้ถอน นะแล้วก็เขาเอาคดีไปทำ เราก็ยืนยันต่อศาลว่าเราขอสงวนสิทธิ์คือ ไม่ส่งมอบพยานหลักฐานในสำนวนให้ทั้งหมดแค่นั้นเอง
อืม
ค่ะพี่อ่านถามนิดนึงค่ะที่พี่อ่านบอกว่าตอนแรก
แล้วคุณแม่เขาไม่ได้จะขอถอนนะคะ แต่จะขอแค่ปรับบางมาตราอย่างนี้สามารถทำได้ไหม
ไม่ได้ เพราะเราทำเสร็จแล้วเราเป็นเจ้าของสำนวนคุณจะมาแก้ถ้าเกิดผิดพลาดมาเขาฟ้องเรา ไม่ได้ฟ้องเขาอะ
อืม
ถูกไหม
และและเห็นมีเอ่อทนายบุญถาวรเขาโพสต์ว่าแม่จะร่างคำฟ้องและแก้ไข แล้วก็ให้ทนายบุญ
อืม
ไม่ได้ครับ
ถาวรยื่นก็ไม่ได้
เขาทำอะไรไม่ได้ครับตอนนี้เขาเขาต้องรอวันที่ยี่สิบกรกฎาคมอย่างเดียว
อืม
คือทางเลือกเขาไม่มีแล้ว
เท่ากับว่าถ้าเขาจะใช้คำฟ้องของเราคือเขาก็ต้องใช้ทีมชุดเรา
จะไม่ได้เพราะว่าใช้คำฟ้องเราได้ไงอ่ะเพราะตอนนี้ถ้าเขาไปฟ้องก็เป็นการฟ้องซ้อน ฟ้องซ้ำ ทีนี้ทนายของเรายังอยู่การที่มีทนายคนอื่นเข้ามาก็ผิดมารยาทอ่ะ
ครับคุณอาจมองยังไงครับกับเมื่อวานนี้ที่คุณแม่และสสเต้มีท่าทีอย่างหนึ่งวันนี้มีอีกท่าทีอีกเปลี่ยนไป
ก็ก็เป็นเรื่องปกติที่เราเห็นอยู่ประจำอยู่แล้ว อะไรก็ตามอ่ะทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ทุกวันอ่ะ
มันเป็นเกมหรือเป็นหมากอะไรของเขาไหม
ผมมองว่าคืออะไรที่เขาเสียเปรียบเขาก็จะพยายามพยายามที่จะ แก้เกม นะแต่เรามีจุดยืนของเราอยู่แล้วนะครับว่า เราก็คือยึดถือตามมาตรฐานของเรา มาตรฐานของเรายังไงเราก็มาตรฐานอย่างนั้น